สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพลอยใน channel Preawploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำกระทงน้ำแข็งกันค่ะพลอยนะคะก็ได้รับไอเดียกระทงน้ำแข็งนะคะมาจาก เพจ Facebook เพจนี้เลยค่ะ โอเคค่ะเราก็ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะว่ากระทงน้ำแข็งเนี่ยต้องใช้อะไรในการทำบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือถ้วยค่ะจะเป็นถ้วยขนาดไหนรูปแบบไหนก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ต่อไปก็คือเทียนค่ะเพื่อนๆนะคะจะใช้เป็นเทียนขนาดไหนหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ และอันดับต่อไปนะคะก็คือเป็นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือสีผสมอาหารค่ะอันนี้ใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำกระทงน้ำแข็งนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็คือเป็นที่หนีบผมค่ะใครไม่มีก็ใช้เป็นไฟแช็กก็ได้นะคะแต่ว่าพลอยไม่มีไฟแช็กค่ะก็เลยจะใช้เป็นที่หนีบผมนะคะ อันดับแรกนะคะพลอยก็จะใช้เทียนนะคะปักลงไปที่ถ้วยโดยการที่จะเอาไปละลายตรงตูด กับที่หนีบผมก่อนนะคะ เออ ค่ะจากนั้นนะคะพอเราปักเทียนได้แล้วเนี่ยเราก็เอาดอกไม้นะคะใส่ลงไปในถ้วยนะคะ เราก็จะมาทำน้ำสีกันนะคะ พลอยก็จะทำเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็จะผสมสีเหลืองนะคะใส่ในน้ำเลย เทลงไปเลยค่ะ เมื่อเรานะคะใส่น้ำใส่ดอกไม้แล้วก็ปักเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะพลอยนะคะก็จะนำไปแช่ในช่องฟรีซค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็ไปดูกันเลยค่ะว่าหลังจากที่แช่ช่องฟรีซแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็ได้เอาออกจากช่องฟรีซแล้วนะคะ มันก็แข็งแล้วนะคะ กระทงน้ำแข็งของเราอันนี้พลอยก็ได้ทำเพิ่มนะคะมาอีกสองอัน ส่วนอันนี้เป็นอันที่สอนไปนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะแกะออกมากัน นี่นะคะตอนนี้พลอยก็ได้เอาออกจากถ้วยแล้วแล้วมันก็แบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดนึง แบบเทียนมันหัก ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ย นะคะมันก็เป็นแบบน้ำแข็งเลยแหละ โอเค นี่นะคะ นี่ก็เป็นสีฟ้า เป็นอันเล็ก อันนี้พลอยทำเป็นสีแดงค่ะ สีแดงอันนี้มันจะอยู่ตรงก้นนี่นะคะ ถ้าเราลูบๆมันก็จะออกเป็นแบบเห็นใสๆแบบนี้เลย นี่ ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้เอาน้ำใส่ในกระมังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันนะคะ สามารถลอยน้ำได้ไหม โอเคค่ะ เริ่มจากอันใหญ่นะคะ นี่มันลอยน้ำได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันคืออะไร มันก็คือแบบพลอยแบบว่าปฐมพยาบาลมันโดยการใช้หนังยางรัดนะ มันจะได้ไม่หัก โอเค แล้วก็เอาทั้งหมดที่ทำนะคะลอยเลย นี่ นี่ค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถไปลองทำกันได้นะคะ มันทำง่ายมากเลยดูดิ นี่ สำหรับวันนี้นะคะ พลอยก็ต้องขอลาไปก่อนกับการทำกระทงน้ำแข็งค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย